น้องมะลิปล่อยโฮไม่เห็นแล้ว ทำไมพ่อต้องมาเสีย ร่ำไห้หนักตาม โบว์ แวนด้าเผยคลิปน้องมะลิร้องไห้อย่างหนัก พูดถึงพ่อปอทฤษฎีเสียชีวิต ทางช่อง ยูทูบ พร้อมระบุว่าคลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวทุกท่านนะคะ ความรักความเข้าใจความห่วงใยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในครอบครัว โบเชื่อว่าความรักและความเข้าใจจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันและกันโบขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกท่าน เข้มแข็งอดทนนะคะ สู้ไปด้วยกัน โดยในคลิปน้องมะลิสะอึกสะอื้นร้องไห้หนักกอดแม่โบแน่น ซึ่งแม่ก็บอกน้องมะลิว่าแม่ก็จะเป็นทั้งพ่อและแม่ของหนู น้องมะลิร่ำไห้หนักถามว่าหนูจะอยู่กับใครถ้าไม่มีป้า ไม่มีแม่ ไม่มีพี่โต้แม่โบก็ปลอบว่าหนูมีพี่โต้ หนูมีคุณปู่ย่าตายายเต็มไปหมดแล้ว ทุกคนก็รักหนูแม่โบคอยกอดปลอบน้องมะลิ พร้อมบอกอีกว่าทุกคนก็ต้องมีหนู หนูก็มีทุกคน แม่แก่ลงไปเรื่อยๆ หนูจะดูแลแม่ไหม น้องมะลิยังร้องไห้หนักบอกว่าหนูจะดูแลแม่อย่างดี แม่โบบอกอีกว่าขอให้หนูเป็นเด็กดี ยิ้มสดใสก็พอแล้ว แม่จะตั้งใจทำงาน หนูก็ตั้งใจเรียนโบบอกลูกสาวอีกว่าคุณพ่อก็จะอยู่ในใจหนู อยู่ในใจแม่ไงลูก คุณพ่อไม่ได้ไปไหนเลย คุณพ่ออยู่ใกล้ๆนี่แหละ ลูกสาวบอกแม่ว่าหนูให้คุณพ่อไม่ตาย แข็งแรงทุกวัน มากอดหนูทุกวัน หนูจะนอนกับพ่อ แม่โบต้องบอกลูกว่า พ่อบอกว่าฝากแม่โบกอดมะลิด้วยนะน้องมะลิยังร้องไห้ตลอดเวลาพร้อมบอกว่าอยากให้พ่อกลับมาเหมือนเดิม แม่โบพยายามปลอบลูกสาวว่าไม่เป็นไรนะ ให้หนูตั้งใจเรียน เดี๋ยวโควิดไม่มีแล้ว หนูอยากจะไปไหน เดี๋ยวแม่พาไป ลูกสาวกลับบอกว่าหนูอยากบินไปหาพ่อ หนูขึ้นไปหาพ่อ ทำไมหนูไม่เห็นพ่อ แม่โบพยายามปลอบลูกสาวอย่างหนักให้คลายความเศร้าว่าพ่ออยู่ในใจหนูไงลูก แม่ก็ไม่เห็นพ่อแล้ว แม่ไม่ได้คุยกับพ่อแล้วน้องมะลิพูดต่ออีกว่าหนูอยากเห็นตัวพ่อที่กลับมาช่วยหนูที่กลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่มีใครมาดูแลหนู มีพ่อที่มาดูแลหนูทุกวัน ทำไมวันนี้พ่อต้องมาเสียด้วย หนูรักพ่อมาก หนูจะทำให้พ่อไม่ผิดหวัง พ่อต้องเห็นว่าหนูทำได้ โดยยังมีโมเมนต์ที่แม่โบเล่าเหตุการณ์ที่พ่อปอป่วยเข้าโรงพยาบาลให้ลูกสาวฟังพ่อเจ็บแต่พ่ออดทน อยากอยู่กับหนูนานๆ แต่พ่อไม่ไหว หมอรักษาเต็มที่แล้วลูก เราไม่มีทางเลือก น้องมะลิพูดขึ้นมาว่า อยากให้เรื่องกลับมาเหมือนเดิม อยากให้พ่อแข็งแรง หนูอยากเกิดใหม่ อยากมีพ่อ อยากมีแม่ หนูจะมาเป็นลูกแม่ แม่โบได้แต่ปลอบว่า หนูเกิดมาแล้ว หนูมีแม่เป็นแม่ พ่อปอเป็นพ่อ รู้ไหม พ่อรักหนูมาก อยากเห็นหนูเต้นแล้วมีความสุข ให้หนูตั้งใจทำทุกอย่างลูกสาวบอกแม่อีกว่าวันของหนูหนูไม่มีพ่อ แม่โบปลอบว่าแม่อยู่ในตัวพ่อนี่ แต่ว่าเราไม่เห็นพ่อ เราคุยกับพ่อไม่ได้ หนูไม่ได้ไม่มีพ่อ หนูมีพ่อ น้องมะลิบอกแม่ว่า แม้ว่าพ่อจะตายไปแล้วหนูก็จะอดทน หนูจะไม่ร้องไห้ทุกวัน แม่โบปลอบลูกไม่ต้องอดทน ถึงหนูไม่มีพ่ออยู่ตรงนี้ แต่หนูก็มีความสุขได้ เพราะหนูยังมีแม่ พี่โต้ ป้าปู ปู่ย่าตายาย เต็มไปหมดที่รักหนู ขอให้รู้ว่าพ่อรักหนู พ่อไปอยู่ที่สบายที่สุดแล้ว พ่อไม่เจ็บแล้ว พ่อมองดูหนูอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่หนูร้องไห้ พ่อจะเจ็บปวดมาก เพราะพ่อไม่สามารถคุยกับหนูได้เหมือนกัน ถ้าพ่อเห็นหนูยิ้มพ่อจะมีความสุขมากเลย ก่อนน้องมะลิจะถามอีกว่าพ่อจะมาหาหนูไหม แม่โบก็ตอบว่า พ่ออยู่กับเราทุกวันทุกวินาที แต่เราไม่เห็นพ่อ พ่อไม่ได้ทิ้งเราเลย โดยวันที่ สิบแปด มกราคมนี้จะครบรอบวันเสียชีวิตของพระเอกปอทฤษฎี หลังป่วยด้วยไข้เลือดออกมีภาวะแทรกซ้อนมากมายก่อนเสียชีวิต เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครบรอบ สี่ ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด